สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็มาพบกับชาวนามืออาชีพนะครับ ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมลุงคำคำสมครับ กตีชาวนาวันหยุดมาเยี่ยมเยียนกับมา ทำรายการ เรื่อง สลับแห้งแกล้งข้าวนะครับเปียสลับแห้งแกล้งข้าวเนี่ยเพราะว่าตอนนี้คือผลประโยชน์ อย่างดีเลยครับ ที่พื้นดินเขาจะน้ำถึงว่าจะแห้งถึงแผ่นดินบนนี่ก็มีน้ำ ตัวนี้เขาเป็นตัวชี้วัดของน้ำ เขาฝังลงไป ประมาณ สิบห้าเซน เอาไปฝังพื้นดินไว้เอาก็จกเอาดินในนี้ออกเหี่ย แล้วมาดูน้ำ ถ้าเวลาแห้งเขามาดูน้ำในนี่มันก็มีขนาดนี้ ก็ต้นเขาก็ได้กินน้ำอยู่ นะ พอดี เขาก็ประหยัดกันสูบน้ำตัว เขาสูบ เดือนหนึ่งเขาจะสูบสามครั้งเขาสูบแค่ครั้งเดียว เพราะว่าน้ำในพื้นดินเขามีเยอะ ประมาณครึ่งต่อ เอามาดูเขาได้กินปุ๋ยดี ถึงว่าแผ่นดินมันจะแตก เขาเอาใส่ปุ๋ยก็ได้ เขาหว่านปุ๋ยลงไป หว่านแล้วเขาก็สูบน้ำเข้ามาใส่ มันกับปุ๋ยนั่นมันจะได้ลงในหลืบ ตีมันแตกระแหงนั่นนะ มันอยู่ในเขากับเอาน้ำมาใส่มันก็ รากเขาจะได้กินปุ๋ยได้เร็วเขาจะได้แตกก่อดี เหมือนนี้นะครับ นี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับแตกก่อรวงเข้าก็ดีก่อก็ใหญ่ เป็นอย่างนี้เข้ากับดีดเด้งนี่นะฮะเวลามันออกรวงแล้วมันบ่มีลม เวลาเขาเดินหุกันไปมันจะบรรลุด้วยก้น นี่มันก็เด้งคืนมาหมดเวลาเอาไปมันก็เด้งขึ้นมาหมดครับ เพราะเข้ามันก็แข็งแรงดี มันบ่อ่อนตัวเวลาดินลมดินเป็นเปื้อเป็นโคนมันอ่อนตัวครับ เข้าจะอ่อนตัว พอเข้ามันจะตัวก้นเข้าไปเขาเหยียบที่ไหนมันก็รูลงตรงนั้น เขาแกล้งเข้าสักสามครั้งนี่ มันก็ได้เห็นผลดี ในที่ รายการเจ้านาวันหยุดเป็นมาแนะนำให้ใจ หมู่ผมเขาก็ใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเห็นผล ที่เขาได้ ตามที่เป็นแนะนำมา เขาก็เลยเนี่ยตามคำแนะนำมันก็ได้ดีครับ ปีนี้เป็นปีแรก เขาก็ได้เนี่ยกันได้อยู่ ได้ผลแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เขาประหยัดแรงงานประหยัดกาปุ๋ยประหยัด คนปลูก เขาก็ประหยัด แรงงานคนจัดนัก ปุ๋ยเขาเคยใจสาวเขาใจสิบห้า ลูกสิบห้ากระสอบมันก็สบายใจไปตั้งนี้ได้เยอะครับ นาสิบห้าไร่ผมก็ใจอยู่สิบสองแกนสิบสองกระสอบ ปุ๋ย มันก็ประหยัดไปสามกระสอบ ก็ประหยัดเงินได้เป็นสองพันบาทแล้วครับ มันเป็นเจี๊ยะ ก็ รายการนี้มันมาแนะนำให้ผมก็ขอขอบคุณ จัดนักครับ ขอขอบคุณครับ